สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมลิขิต ประกายสกุลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆชาวโซเชียลทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่วิดีโอชุดพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสอนในเรื่องของการย่อลิงก์เว็บไซต์นะครับ กับผู้ให้บริการที่มีชื่อว่า ssurl.net นั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมก็เคยสอนเพื่อนๆนะครับในเรื่องของการย่อลิงก์กับผู้ให้บริการbitly นะครับแล้วก็ Google URL Shortener นั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าข้อดีของ SSURL เนี่ยนะครับเวลาลิงก์เว็บไซต์ของเพื่อนนะครับโดน Facebook เนี่ยสแปมหรือโดน Facebook บล็อกเนี่ยนะครับ เรานะครับสามารถเอาลิงก์เว็บไซต์ของเพื่อนเนี่ยนะครับมาย่อลิงก์กับทาง SSURL นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถย่อกี่ครั้งก็ได้นะครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยจะไม่มองว่าเราสแปมแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของ SSURL นั่นเองนะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาตัวอย่างนะครับเว็บไซต์ของทาง ssurl.net นั่นเองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า SSURL เนี่ยนะครับสามารถลงโฆษณากับทาง เว็บไซต์นี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแบนเนอร์นะครับ ใหญ่กลางเล็กเนี่ยนะครับมีหมดเลยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของแท็กข้อความนะครับ รายเดือนเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าถูกมากนั่นเองนะครับ แต่วิดีโอนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนเพื่อนในเรื่องของการลงโฆษณานะครับ ผมมาสอนเพื่อนในเรื่องของการย่อลิงก์เว็บไซต์ครับ เดี๋ยวเราครับไปย่อลิงก์เว็บไซต์กับผู้ให้บริการ SSURL กันเลยครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ เราก็ได้เวลามาย่อลิงก์กับทางเว็บไซต์ ssurl.net กันแล้วนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ssurl.net นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า SSURL ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็กด Enter นะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการหาคำว่าแปลงลิงก์นะครับให้สั้นนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบเดียวกันนี่แหละนะฮะ โอเคไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวผมลองนะครับ แปลงลิงก์ให้กับเพื่อนๆดูสักหนึ่งเว็บไซต์ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเว็บไซต์ส่วนตัวของผมนะครับ ในเรื่องของบทความนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเอา เว็บไซต์ส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ ที่จะออกไปทำการตลาดเนี่ยนะครับ มาย่อลิงก์กับทาง SSURL ได้นั่นเองนะครับ ก็กด Copy มาเลยครับ แล้วก็มาวางที่ตรงนี้นะฮะ คลิกวางเลยครับ ทีนี้นะครับวิธีการย่อลิงก์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยครับ คลิกที่สร้าง SSURL นะครับ คลิกเลยครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 1 ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ URL นะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยจะเอาออกไปทำการตลาดได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของHTML นะครับ ที่เราเนี่ยสามารถเอาลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปติดที่เว็บไซต์ของเราได้นั่นเองนะครับ หรือว่าในเรื่องของ BB Code นะครับ BB Code ตรงนี้นะครับ เอาไปติดที่ตามเว็บบอร์ดนะครับ เวลาที่เราโพสต์นั่นแหละนะครับ ตามที่ผมได้เคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้ว โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับ หลายคนถามว่า ถ้าเราจะย่อในเรื่องของ วิดีโอนะครับ หรือช่อง Channel YouTube ของเราเนี่ยได้ไหมนะครับ มันได้หมดนะฮะต้องบอกว่ามันได้หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นลิงก์อะไรก็ตามนะครับ สามารถย่อลิงก์ที่ SSURL ได้หมดนะครับ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ กดวางนะครับ แล้วก็ทำการกดสร้างเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นั่นเองนะฮะ ก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มานะครับ เราก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้นะครับ ออกไปทำการตลาดตามช่องทางต่างๆ ที่เพื่อนๆศึกษามาเลยนะครับ โอเคไหมฮะ ตรงนี้ โอเคนะครับ นิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจลงโฆษณากับทาง SSURL นะครับ ก็ให้เรานะครับติดต่อที่ลงโฆษณาตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ ก็มี คนในทีมของเรานะครับ มาลงโฆษณาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบแท็กแบนเนอร์ก็มีนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ วิธีการติดต่อเนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการติดต่อที่อีเมลนี้นะครับ หรือว่าทางเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหมครับ ไม่น่าจะยากเนาะนะครับ โอเคละนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดๆไปแล้วกันเนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ